ป๋าเราเห็นอย่างไรก็หนุ่มดีเลยนะ เดี๋ยว ติดตามนะป๋ารถดั้มสายลุยครับ
ยายติดตามครับช่องนี้ช่องมีสาระบ่มีอย่างเลย คันคันเบิ่งกับเบิ่งตอนของน้ำนะครับ
เบื้องต้นเขาห้องน้ำนี่ยังไง
โอ้ยลงเลยเนาะ
เอส วาย สามห้ายู
เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นรุ่นนี่เขาเอิ้นรุ่น
มองภูเขาวะดิ
ซันนี่
เขาไงอัน มันมองเขาน้อยวะนี่
โอ้ยต้องใส่เหรียญได้นี่เนาะ เหรียญใส่เหรียญเนาะ ขอบเหรียญเลยนะ ขับเท่าที่มีดีกว่ามีหนี้สร้างภาพครับผม
แก้ว
เจ้าครับเจ้า ครับผม ลบเลยครับวันนี้ ให้เขานี่บ่ เดี๋ยวโค้ชตรงนี้ผม
โอ้น้อง
เหมือนมึงเหวออ่ะ
น้องชมพู่ต้นแม่
ใช่ล่ะ
คุณเนี่ย เห็นว่าน้องชมพู่
ข้าวเบื้องปลาครับ
มันแพงบ่เนาะมัน
ปลาละจวดทางพี่ครับ
แพงเนาะ
อืม
แกบอก
สวัสดีครับป้าป้ายังไงครับ
ได้กินเลย
ไอ้ซิมไม่ได้ครับเนี่ย เอาซิมไม่ได้ครับ
เอาเลย ขึ้นกินได้กินเลย
เรื่องไหนรสชาติ เดี๋ยวบอก
เออเบอร์ใช่ครับผมมามันแสบซ้ำซีนหรอครับ
เอาครับ
ไอ้อาร์ม ชั่วโมงจำขวงก็หรอก ชั่วโมงจำขวงก็หรอก ล็อกแก้ว
ลูกพี่เอาไปไหนครับอันนี้
เอาก็ออกไง
เดี๋ยวลงมาครับป้าปะเนี่ย
เดี๋ยวเสาลง
โอ้ SANY เอส วาย สามห้า ยู ครับ อ๋อมันจะลงไปทางไหนเนาะ โอ้รถเสาครับเนี่ย พาว่ามาเบิ่งน้ำคนครับ งานเคลียริ่ง ก็รับครับ แล้วทีมงานไหนมาเนี่ย นึกว่า เออทีมงานเสียเตี้ยป่ะ งานเคลียริ่งงาน ขุดเสา รอกคลอง คลองในหมู่บ้านรับครับ ติดต่อเสียเท่ได้เลยครับ ปฏิเหตุบ้านไหมครับ ก็เลยต้องขุดเสาออกครับนี่ ก็ที่จะเอาเหล็กลงครับ
เอาเสาขึ้นหลุม
<laughs> ต้องขับก็รอ อ๋อผมไม่ความ ผมให้ด้วย ต้องคุณมันก็ติเก็บไหมครับ เออเฮ็ดบ้านไหม ทางนี้มันมีขุดเสาออก
ถ่ายน้ำรอก่อนถ่ายน้ำรอก่อน
วันนี้เราอยู่ที่บ้านปอพานนะครับ
เหมือนไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม ไหมพี่
บ้านปอพานครับ ปอพานตำบล อันนี้คือตำบลยังไง
ประมาณ
ตำบลปอพานครับพี่น้อง อำเภอเมืองปะ
วางไว้ตรงนั้นละพี่นะผมไม่ลองเล็ก
นะครับเพิ่นจะที่เอามาขุดเสาครับเฮ็ดเสาเอกเสาโทครับ แอดมินมา เสียมัดยิ้มเปื่อยๆอยู่นะครับ อืม กระบวนการทำงานของ SANY ครับ เอส วาย สามห้า ยู ครับ สามจุดห้า ตัน เอาละครับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม
เนี่ย
สวัสดีครับ
เราเอาหัวมาน้ำบ่ เราเอาหัวมาน้ำเตี้ย